ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saluv.pround นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือที่เราใช้อ่านจริงในการสอบ ที แคท รอบ สาม ว่าจะมีอะไรกันมั่ง ตามไปดูกันเลย let's go ต้องบอกก่อนอื่นเลยนะคะว่าหนังสือที่เราจะแนะนำต่อไปนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล เป็นหนังสือที่เราอ่านเราใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันตรงมันแบบมันทำให้เราสามารถทำข้อสอบได้มากขึ้นนะคะ โดยวิชาแรกนะคะที่เราจะแนะนำก็คือ ที แก ที ที่ประกอบไปด้วย สาม วิชาก็คือ การสื่อสารภาษาอังกฤษ การคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็สมรรถนะในการทำงาน โดยวิชานี้มันเป็นวิชาที่เพิ่งมาใหม่ในปี หกหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะมีหนังสือของ Think Beyond อันเนี้ยค่ะที่ออกมาเป็นเหมือนเจ้าแรก ๆ เลยมั้ง แล้วแบบมันมีออกมาเป็นสามเซต เอ้ยสามเล่ม ซึ่งมันแบบมันดีมากทุกคน แบบมันเป็น ตอนแรกมันจะอธิบายเนื้อหาเนื้ออธิบายรูปแนวข้อสอบก่อน ว่าแบบตัวอย่างเป็นอย่างนี้การคิดนี้คือควรคิดยังไงกระบวนการทำงานของข้อสอบมันแบบคิดยังไง แล้วเราก็จะเป็นตะลุยข้อสอบเยอะๆเลย ซึ่งแบบเราว่ามันดีมากๆ เราทำครบทุกข้อเลยโดยการทำแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องมาเขียนคะแนนข้างหน้าอย่างนี้ด้วยว่า เอ้ยชุดที่เท่านี้นะเราได้เท่าไหร่ชุดนี้อย่างนี้เราได้เท่าไหร่ ซึ่งสิ่งที่สำคัญในการทำนะคะ ก็คือพอเรารู้ว่าเราได้คะแนนเท่านี้นะ ก็คือเราต้องกลับไปดูว่า เอ้ย ไอ้ข้อที่มันผิดอ่ะ มันผิดตรงไหน เราลืมคิดในจุดจุดไหนไป ทำให้เราสามารถไปเพิ่มคะแนนหรือแบบทำคะแนนได้ดีขึ้นในข้อถัดไปหรือชุดถัดไปนะคะ เราแนะนำทั้งสามเล่มเลย ที แก หนึ่ง ที แก สอง ที แก สาม คือแบบมันดีมากๆ แล้วแบบมันตรงตรงกับข้อสอบมากๆ แนะนำเลยค่ะ มี ที แก ของอาจารย์ขุยนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำด้วยช่องของอาจารย์ขุยคือแบบมันดีมากทุกคน มันแบบคือคะแนนได้ขนาดนั้นคือแบบต้องกราบอาจารย์ขุยจริงๆ คือแบบ ที่สุดที่สุดเลย โดยวิชาถัดไปที่เราจะแนะนำนะคะ ก็คือภาษาอังกฤษ โดยเล่มแรกที่จะแนะนำก็คือเป็นซีรีส์ของอาจารย์สุภวัฒน์นะคะ อันนี้ที่แบบมันมีหลาย ๆ เล่ม คือมันดีมากจริงๆทุกคน เราแนะนำให้ไปท่องคำศัพท์เยอะๆ เล่มที่มันเป็น vocab แต่ว่าไม่ได้เป็นตะลุยโจทย์เหมือนอันเนี้ยค่ะ คือมันจะแบ่งคำศัพท์ออกเป็นหมวดหมู่ ซึ่งมันดีมากๆ แล้วเราก็แบบเจอในข้อสอบได้อยู่ อืม นี่สำหรับใครที่จะไปลองดูก็ลองไปดูนะคะนะ แนะนำมากๆเลยค่ะ ต่อไปอีกเล่มนึงก็คืออันนี้ อืม อันนี้ Grammar Go ของครูดิวนะคะ อันเนี้ยจะเป็นพื้นฐาน Grammar เลยตั้งแต่แบบคำนามจนไปถึงแบบการแต่งประโยค grammar อะไรจุกๆอย่างเงี้ย คืออันนี้คือแบบพื้นฐาน grammar เลย ดีมาก แบบแนะนำเลยสำหรับใครที่จะปูพื้นฐาน แล้วก็แนะนำช่องติวนะคะสำหรับติวภาษาอังกฤษเราแนะนำช่องพี่เกมมากๆ คือแบบพี่เกมแบบติวดีมาก แนะนำให้ดูตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี ล่าสุดเลยที่ติวหกหกไปคือแบบทุกคนทุกคนต้องจำคอนเซ็ปต์นั้นให้ได้ เพราะมันออกข้อสอบจริงๆ มันแบบมันตรงมันดี จริงๆ ทุกคนแบบอยากทุกคนไปตามตอบพี่เกมด้วยมันดีจริงๆ เราชอบมาก เรารักเลย วิชาถัดไปนะคะก็คือสังคม ต้องบอกก่อนว่าวิชาเนี้ยเราไม่ได้มีหนังสือ แล้วก็ไม่ได้ลงคอร์สอะไรเลย เราเน้นการทำข้อสอบเก่าเอา เพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างกว้าง แล้วแบบเราแบบเราเตรียมตัวช้าแล้วก็ใช้การตะลุยโจทย์เอา ตะลุยโจทย์หรือแบบข้อสอบเก่าที่มีแบบตามอินเทอร์เน็ตหรือว่า Twitter อะไรเงี้ยทุกคนลองไป search ดูมันจะขึ้น แล้วก็มีคลิปติวฟรีของแม่แจ็คด้วยใน YouTube ทุกคนก็ลองไปดูกันแม่แจ็คคือ ติวดีมากๆ แนะนำวิชาถัดไปก็คือภาษาไทย อันนี้เราไม่ได้ลงคอร์สไม่มีที่เรียนพิเศษ ใช้การตะลุยโจทย์ล้วนๆ แล้วก็ทำข้อสอบเก่า หาได้ตามอินเทอร์เน็ตเลย เรานั่งไล่ทำหมดทุกปีที่เราจะหาเจอเลยนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับหนังสือที่เราจะแนะนำ เราแนะนำหนังสือที่เราชอบจริงๆ แล้วก็แบบอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ